ทุกอย่างให้ปากกำกินมันหมก
<laughs>
ท่านบ่กินมันหมกคือสิบ่ปากคำดอกบานนี้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องต่อต้นชาแนลครับพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> พาพี่น้องมาเบิง น้องจอยหรือสาววลินอินดีนะครับเพิ่นตัดหญ้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศสีเขียวแล้วก็พาไปเบิงตัดหญ้าสาววลินตัดหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะฝนกับหญ้าอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิไปจอบพาไปจอบเบิงพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปจอบเบิงว่าสาววลินอินดีนางตัดหญ้าได้ฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ลักทายนางเดี๋ยวนางสิจมเพราะว่า ลักทายเอานางอะนะพี่น้อง <laughs> อย่าบอกมันเด้อพี่น้องอย่าปาก ตอนนี้นั่งอยู่หลบมุม นี่พี่น้อง อันนั่งอยู่ทางนั้น นั่งอยู่ทางนั้นพี่น้องนี่ หลบหมองปลาหมองอันพุ่มบางพุ่มอยู่นี่ข่อยก็นั่งอยู่หม่องข้างหลังพุ่มนี่ข่อยลักทายเอาพี่น้องอย่าปากอย่าปาก เดี๋ยวสิพาไปจอบเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งปลาเขาหมู่ข่อยก่อน พี่น้องเบิ่ง ไปเบิ่งปลาเขาเด้อพี่น้องเด้อเสบียงเอามาก็บ่มีหยังมีแต่น้ำปลาพี่น้องแล้วก็แนวมาค้ำทาง พอบ่ได้ตกคันแท่หน้าเนาะพี่น้องเนาะ มันหูโตแล้วพี่น้อง มันหัวแล้ว ข่อยจะไปลักทายมันหัวข่อยแล้วพี่น้อง มึงหัวละซำว่า <laughs> ว่าสิไปลักทายเอามันหูโตแล้วพี่น้องมันหัวรัดไว้ล่ะ เสียงน้ำ น้ำหัวหรือเปล่า
พอมันอยู่หั่น
ได้ยินบ่ บ่ เมื่อยบ่จ้าให้สัมภาษณ์แหน่จ้า
เมื่อยอยู่จ้า มันตัดซอยนะพี่น้องเอ้ย ทุกอย่างให้ปากกำกินมันหมก
<laughs>
ท่านบ่กินมันหมกคือสิบ่ปากคำดอกบานนี้
ทุกอย่างหายยังก่อ
ทุกอย่างให้ปากกำกินมันหมก
<laughs> นางสิมีวลีเด็ดหลายคำเด้อพี่น้องเด้อ
เครื่องตัดหญ้ามันห่าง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 
เป็นหยังมันคือห้าง มีใบประกอบการบ่นี่
นี่ใส่กันยังว่ามันเก่ามันเก่ามันเก่า
คุณยายเอามาแต่ไสซื้อมาแต่ดนแล้วบ่นี่เครื่องนี่นะ
ซื้อมาแตะดนแล้วจนว่ามันห่างจอดไว้ป่าก็มีไผมาลักมาลัก <laughs>
เฮ้ย
ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยตีแต่ว่าแดดมันครึ้มแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มันแดด
แดดบ่มี
โอ้ยตายคักๆ โอ้ยฮ้อนแฮง
สาววลินอีดีจ้ะพี่น้อง พี่น้องทั้งพุ่นน้ำไหลน้ำกำลังไหลผู้ใดมาเป่งไว้วะ
มันเป็นท่อตัวน้ำพอดีอยู่พี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนเทกระจาดลงมา
เมื่อคืนฝนตกแบบแห้งพี่น้องก็เลยเป็นห่วงนาก็เลยมาเบิง
มาตัดหญ้านำพี่น้อง
หญ้ามาเบิงอันนี้นำพี่น้องเพราะว่าบ่ได้มาโดนหลายมื้อแล้วก็เลยมาเบิงเนาะจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะได้ยินเสียงเขียดบ่พี่น้องเสียงน้ำก็มีด้วยนั่นทั้งพุ่นทุกคนนี่โอ้ยเนี่ย
ตัดหนีไปหาเดี๋ยวงูกันมา
ฟังทางนี้ตัดเบิดแล้วแม่นบ่
ตัดแล้วจำไปได้หาที่มาร้อยทายอีโมเมะกูดิ
ไม่คือหู
มึงมันแบบติดแค่ยิ้มกูก็หูละโต
โอ้แต่ไปลงเวียกลงงานต่อพี่น้องเหลืออีกจักน้อยหนึ่งก็แล้วล่ะพี่น้อง
ข้างหลังสิปล่อยให้มันยาวสิมาตัดเอาไปหยังสิซื้อกันไกลตัดหญ้ามาตัดกว่าเพียงเอาไปว่าเฮ็ดมันเป็นแค่กำแพงกันนะใครบอกมันอันนี้
เดี๋ยว เออเก๋อยู่ในมึง
เก๋
เดี๋ยวจะมาเกี่ยวเอาหญ้าค่าพี่น้องไปไผ่หญ้าเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งจะให้เบิ่งสเต็ปกันสตาร์ทเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่หมวกก่อนพี่น้อง
อุ้ยเสียงเขียดอ่อนซ่อนดี
ใส่หมวกอันนี้พี่น้องจะมาฟ่องคอตาปลาอันนี้เข้าปากอยู่
หมวกนิรภัยพี่น้องป้องกันหญ้ากระเด็นพี่น้อง
ไม่ได้ใส่สูทแขนยาวนี่พี่น้องฮ้อน
เป็นไดมูเจ้าว่ามาตรฐานบ่เอาตาโซ่ในห้าวฮึคือเป็นตาฮึ <laughs> สิบ่ล้มเหลวบ่เอาเบิ่งมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
เปิดก็ได้ปิดว่ะ
นี่
มันห่างมันห่าง
จอยจอย เครื่องเสียเป็นอะไรอ่ะ
หมดกันพักดิ
เอานี่ดิ เอา มึงต้องถอดหมวกออกก่อนมึงจังสตาร์ท อีหลีเป็นคือตอนนั้น
พี่น้อง
เที่ยวบางหันนี่บ่ใส่หมวกถอดสตาร์ทได้ เอาเบิ่ง ที่ได้บ่ เอาบางหันแสดงว่ามัน ฟุกซื่อๆเด้นี่
ห่วย รู้สิบ่แล้ว
โอ้ย
สงสัยเครื่องมันเมื่อย
เครื่องมันฮ้อน เดี๋ยวให้มันพักเครื่องก่อนพี่น้อง ระหว่างนี้ก็ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปก่อนนะพี่น้องเป็นเสียงกบหรือเสียงเขียดนี่
หยัด
น่าจะมีกบเนาะ อุ้ย นี่ก็เขียด หมู่เจ้าได้ยินบ่บางหันนี่ โอ้ย อุ้ยน่าจะเอาอัน นั้นมาตรงหม่องนี้เนาะบัดทามันมีป่า
โอ้ปลาใช้สีมามี
เอาบ่
น้ำบ่โดด น้ำมันต้องลวง คนดุด ดุดหนา ขับห้องเบิด นี่หยัง
บรรยากาศเย็นเย็นพี่น้อง ช่วงเวลาใกล้จะค่ำ
สิพาตอต้นชาแนลมานอนหน้าอยู่พี่น้อง
อุ้ย อย่าว่านะสาว
อย่างเนี้ยเงียบสงบดีจะตาย
ย่านผีหลอก
โอ้ ปานเคยเห็น
<laughs> ถึงเคยก็บ่เห็นน่ะล่ะซุมื้อนี้
แค่เดือนลาง
<laughs> เออ เนี่ยบ่เห็นฮอดหน้าผี เออ เอามาลุ้นนำกันอีกบัดนี้
ห่วย
ใช้เครื่องมันฮ้อนพี่น้องนี่ติดแล้ว โอ้ย
โย่
เนี่ย
ฮัดขี้ข้า
อย่าให้จอยต้องโมโห
ฮัดขี้ข้า เครื่องยี่ห้อหยังนี่มาขี้ข้า
เหม็นเหม็นพี่น้อง
ตัดเข็มขัดกันพี่น้อง
ไปสาวจอยสิไปทำงานแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยางขึ้นเมื่อสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ ไปโอ้ยน่ะ สาวจอยกำลังลงงานพี่น้อง เดี๋ยวนางตัดแล้วนี่น้อยหนึงนี่ก็สิพากันย่างขึ้นเมื่อแล้วพี่น้องจ้า แต่เดี๋ยวตอน ย่างขึ้นเมื่อสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างขึ้นเมือเถียงแล้ว หลังจากที่เฮาตัดใกล้สิแล้วล่ะ เดี๋ยวสิพาย่างขึ้นเมือหม่องรถเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจอดรถไว้เทิงเถียงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศรอบทาง สิเก็บบรรยากาศรอบทางให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าบรรยากาศรอบๆทางสิเป็นจั่งใด แล้วก็เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศในการแบบว่าทางกลับเมือบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด ให้พี่น้องไปติดตามท้ายคลิปได้เลยพี่น้อง แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ แต่ว่าบ่ได้จบส่ำนี้เด้พี่น้อง สิมีคลิปยาวไปกว่านี้อีก แต่ว่าจะเป็นบรรยากาศในการเดินทางกลับ แล้วก็ในการย่างขึ้นเมือหารถ แล้วก็หาเถียงเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ โชคดีมีชัย ปลอดภัยจากเชื้อโรค ปลอดภัยจากโรคร้าย โรคโควิด เบิดสุผู้สุคน เป็นกำลังใจให้พี่น้อง สู้ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีมีชัย สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง อย่าฟ้าวกดออกเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะครับเนาะ โอเค ไปกันเลยพี่น้อง มาฮอดเถียงแล้วพี่น้อง
สิตาย
เมื่อยบ่สาววลิน
แอ่แล้วเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อยคักพี่น้อง
เมื่อยอีหยัง บ่ได้เฮ็ดเวียกจักอย่าง
อ่ะ ว่าไป
ปะ เฮาสิพากันขึ้นรถเมือแล้วเด้อพี่น้อง บัดทีนี้
เมือแล้วพี่น้อง ค่ำแล้ว
ค่ำมืดตื่นตาแล้ว เบิ่งบรรยากาศข้างๆพี่น้อง